โอเคเรียวจีจีสมาวันนี้มาอยู่กับข้าวฟางนะคะ ในการจะใครจะมาเล่นกับหนูอย่างเช่นได้ไหมคะนะคะ ก็นี่ไง ID ของข้าวฟ่างนะคะ ก็ถ้าใครยังดาวน์โหลดอันนี้ไม่เป็นนะคะ ก็นี่คือแอปดาวน์โหลดนะคะ นี่แอปโหลดแอปที่จะโหลดนะคะ นี่ตรงนี้เลย ก็ใครอยากรู้ก็บอกข้าวฟ่างได้นะคะ นี่ไงก็เนี่ยแอปเนี่ยแอปนี้เอ๊ะเอาออกมาทำไม <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ข้าวฟ่างก็จะมาบอกแค่นี้นะ แล้วก็เรื่องโรงเรียนยันเดเละอันที่ข้าวฟ่างสร้างนะคะ ก็เซิร์ฟหายค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วย ก็ข้าวเสียใจหนักมาก อยากบอกที่ตัวเองสร้างไว้นี่ สร้างไว้นานมากกว่าจะได้ ก็เป็นใช้เวลานานเหมือนกัน ก็สำหรับวันนี้ข้าวก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย